โอ้ ชีวิตมนุษย์ทำไมมันย่ำแย่อย่างเงี้ยย่ำแย่สุดหยุดยั้ง ข้างนอกรถก็ติด ในรถเมียบังเกิดเกล้าก็ดันซื้อทุเรียนมากินอีก โอ้มนุษย์เมีย
อืม
เชื่อเลย ดูสภาพเมียดิ
อืม
เปลี่ยนเมียตอนนี้จะทันไหมเนี่ย โอ้มีหน้ามาเรอทักใส่อีกโอ้โห
อืม
เรอสักขนาดนี้กลิ่นขนาดนี้อยู่ในรถสองชั่วโมงคงต้องเสียชีวิตแน่อย่างนี้ต้องลองของใหม่ เฮ้ ว้าวว้าวว้าว โอ้ หอมหอมสดชื่นสดชื่นจริงๆเย้ เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตรวมทั้งมนุษย์เมียโอ้โหใครกันล่ะเนี่ยปากก็อย่างนั้นลิ้นก็อย่างเงี้ยส่วนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสาบานนะว่านี่คือเมียของเราเปลี่ยนได้ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย ให้กินทั้งวันทั้งคืนก็ไม่บ่นละทีเนี้ย ซื้อทุเรียนมาเฉาะในรถยังไม่ด่าสักคำเลย ว้าว เอ๊ะเอ๊ะ หรือว่าหรือว่าหรือว่า หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะ ของสิ่งนี้ อย่างนี้อย่างนี้ต้องลองถอด ถอดออกมาแล้วดูเมียใหม่เย้
อะไร
ถอดปั๊บยับปุ๊บโอ้งั้นเสียบใหม่ดีกว่าโอ้
ฮะ อ้าว
เสียบแล้วเปลี่ยนจริงๆอย่างนี้ต้องเสียบเรื่อยๆพอถอดปั๊บยับปุ๊บเสียบใหม่เสียบแล้วสวยเหมือนขึ้นสวรรค์ถอดปั๊บยับปุ๊บ
อืม อืม อืม
เสียบดีกว่าเสียบแล้วขึ้นสวรรค์ ต้องเสียบเรื่อยๆอย่าลืมนะครับกลิ่นฝุ่นหายไปความสดใสเข้ามาแทนที่บอกเลยว่าสุดยอดเครื่องฟอกอากาศ Inspire ติดตั้งได้ทุกที่ในรถสร้างความสดชื่นคือคุณภาพที่สดใส ภายในรถของคุณอย่าลืมนะครับเครื่องฟอกอากาศ Inspire โทร ศูนย์ แปด หก แปด สอง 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 เก้า สอง สอง